สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ช่อง น้อง จีโน่แอนจีจี้วันนี้เราจะเอาจักรยานไปซ่อมกัน ไป ช่างยังไม่เปิดเลยมาตามช่างซ่อมจักรยาน
ค่ะ
เอาแม่ถ่ายวิดีโอ ช่างเปิดร้านแล้วเด็กๆมาป่วน ซ่อมจักรยานกันดีกว่า
จักรยาน ของร้อนพี่จี้
ไหนเอาคันไหนคันไหนเติมลม
มาเข้ามาเลยเอารถเข้าไป
คันนี้หนูอยากว่าคันนี้กว่าเรา
แล้วคันนี้อ่ะ
คันนั้นเติมลม
คันนี้ขี่ได้เลย
คันนั้นขี่ได้
ได้ยินเสียงเจ้ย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 โอ้โห
เปลี่ยนยางว่ะ เปลี่ยนยางเว้ย
<laughs>
เปลี่ยนยางรถ
ร้านมอเตอร์ไซค์ต้อง รับลูกค้าเด็กก่อน ช่วงนี้โควิด
ยางเลย
ไหนของจี้อ่ะคันไหน
โอ้โห
ของจี้ไม่พังของจีจี้ไม่พัง
คันไหนของจี้
เติมลมก่อน
โอ๊ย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 อันนี้ตรงนี้ พังละ
ใครทำพัง
เพื่อนเราลบกันก่อนปะเขาไม่เล่นกันก่อนปะ
เออไปดิทำพังเหรอ
ไปเองเดี๋ยวก่อน
อย่าออกนอกระวังรถ
เอาวันนี้ก่อนเราวิ่งเล่น
นี่ลงใต้ทางหมูอ่ะ
เย้ โอ้ดิจี้ไม่ได้เล่นซะหน่อย
เอาเล่นด้วยกันดิจะไม่ให้น้องเล่นด้วยได้ไงล่ะลูกต้องเล่นด้วยกัน เอาเลยปล่อยยิงฉุบเร็วปล่อยยิงฉุบ3คนได้เลย
พี่ปั่นจักรยาน
ปืนแตก
ของจีโน่ลูกปืนแตกยางแบน
ต้องไปซื้อลูกปืนก่อน
ต้องรอเอาพอมันขี่ได้ก่อนพี่เล
มันจะขี่ได้ไง
ฮะอ้าวเวรละ
ทั้งสอง
โยกเยก
แล้วข้าง
ข้าง
เลยเหรอ
หลังอ่ะเห็นข้างหลังมันก็แงกๆอ่ะ
ทั้งสองข้างเลย
เหรอ โอ้คันนี้อาการหนักนี่หว่า
อันนี้ต้องถอดล้อไปซื้อลูกปืนมาเปลี่ยน
สาหัสเลยอ่ะ
แล้วเสร็จแล้วค่อยเอาไปส่ง
คันนี้สาหัส
อันนี้จะเยอะ
ไปซื้อมาก่อนได้ไหมพี่เล่ให้มันขี่ปั่นๆไว้ก่อนพอให้มันขี่ได้เติมลมแล้วก็
มันต้องเอาตัวอย่างไว้เปล่า
เหรอต้องเอาตัวอย่างไปเหรอ
เดี๋ยวโดทอมถาม พี่บีได้มีเปล่า เฮ้ย
ล้อข้างหลังมันเป็น
โยกเยกทั้งหน้าทั้งหลังเลย
มันต้องเปลี่ยนหมดเลยนี่เนี่ย
เออ
หน้าหลัง
ลูกปืนมันเป็นยังไง
เบ้ามันหลุดออกมานี่แล้วเนี่ย
เหมือนมอไซค์ไหม
เออเหมือนคล้ายๆกัน
เบ้ามันหลุดมานี่แล้วเนี่ย ไม่เหมือน
แล้วต้องยกไปใช่ไหมคันเนี้ย
แต่พี่ต้องไปซื้อลูกปืนมาเปลี่ยนนี่
โอเคโอเค เอ๊ะคันนี้ยังเอาไปขี่ไม่ได้
ไม่ได้
ไอโน่ร้องตายเลยทีนี้
หาคันใหม่
เอาคันไหนให้มันขี่เดี๋ยวเอาของไอเต้มาซ่อมอีกคันดีกว่า
ของเต้เป็นไร
ไอเต้กับยางแบนแต๊ดเลย
ดูออกแล้วมั้ง
ดูออกไปแล้วมั้ง
อันนี้ยังไง อันนี้ทิ้งไว้นี่ใช่ไหม
ต้องถอด
ต้องเปลี่ยนหมดหน้าหลังเลยลูกปืนแตกหมดเลย
โอเค
ไม่ได้ถามพี่บีพี่บีมีหรือเปล่า
มันปั่นไม่ได้เลยเหรอพี่เล โห
นี่แค่เนี่ยเดี๋ยวก็โซ่หลุด
เอออะ มัน อันนี้ล้อมันไม่ตรงด้วยไม่ได้ศูนย์ด้วยข้างหลังอะไอ้คันเนี้ยแหละ
ไหน ก็ไม่ได้ศูนย์นี่เพราะว่าลูกปืนแตกเนี่ย
เออแล้วโซ่มันก็เลยตกใช่ไหม
อืม
นี่อาการสาหัสครับคันนี้
ข้าง นี้ก็แตกแล้วเนี่ย
แตกหมดเลย
หมดเลย
โอเคคันนี้ทิ้งไว้นี่นะครับเดี๋ยวกลับมาเอา
แล้ว
เราก็เมื่อยอ่ะ
ระหว่างรอจักรยานนะเล่นอันนี้ไปก่อนจักรยานซ่อมอยู่
มันเสร็จตอนไหนไม่รู้นี่
เออ ฮะ
มันเสร็จตอนไหนอ่ะ
เสร็จตอนไหนก็ตอนนั้นแหละ จีจี้มาจีจี้มาเล่นกับพี่เปล่า
ลงก้อนหิน
จีจี้ เต็มยังเอ่ยเต็มยังเอ่ย
ไหวด้วยทำงี้เลย เออ ทำ
โกยเลยเหรอไม่ใช้แมคโครเหรอ
เออ ไม่ใช้แล้วมัน ตัดยาก เออ
พูด
พอแล้วเต็มแล้ว
จีโน่พูดเพราะๆสิลูก โอเคเต็มเอาเทเอาหินไปส่งกันดีกว่าเด้อ
พอนเทตรงนี้ ตีตีตีไปรู้แล้วเพื่อนมาเทตรงนี้ ตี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 
เทแล้ว
เองเลี้ยงมดไปใช่ไหม เลี้ยงทำไมอ่ะเดี๋ยวมันก็กัดคนหรอก มันไม่กัดมัน
ดีแล้ว
เทพอลี่สุดจะเฮล่ะ เพื่อนเท
จีจี้เทอะไรเอ่ย
เทหิน
เทหินตรงนู้นเหรอ
แม่เราเทแล้ว เห็น
เทแล้วโอ้ทรายดินลูกปิว
ไปแล้วไปแล้วไปเอารถคันนี้
เอาไป เอาหินไปเอาหินว้าไปเอาหินกับจีจี้แล้ว
เอาเพื่อนเราอยากเอารถคันนั้นอ่ะ
โน่ไปเอารถมาดิรถโน่เยอะแยะเลยอ่ะ
เออเอารถคันไหนก็ได้ แม่แต่เนี่ยมันไม่มีอ่ะ
นู่นน่ะรถอยู่ที่บ้านเพียบเลยเอาที่โกยมาที่โกยหินมาเร็ว
ไม่เอาอ่ะ ไม่อยากเอารถนั้น มีรถคันเลอร์อีกคันนึงเนี่ย งั้นเราจะลงดีแล้วเราลงดีแล้วเราลงดีแล้ว
เทเลย
ลงดีแล้วลงดีแล้วไม่อยากเอารถคันนั้นมากเลย
รถอยู่ที่บ้านไงตั้งหลายคันโน่รถดำตั้งหลายคัน
รถน้องคันเล็กมันพังไปแล้ว
ไปเราไปหาดูรถไป หาดูรถของเล่นก่อนนะ
ไหนวะ
จีโน่จักรยานมาส่งแล้วจีโน่ จักรยานเสร็จแล้ว
จักรยานมาส่งแล้ว
จักรยานเสร็จแล้วเร็วเร็วเร็ว
เร็ว
โอ้เร็ว
เร็วเร็ว
ฮะ
เร็วเร็ว
คันไหน
เร็วเร็วเร็ว
กี่บาทพี่เลทั้งหมด
200
เฮ้ยจักรยานมาแล้ว เอา test โน่ test ดิขี่ดิ
เมื่อกี้ไม่เอาไปไม่ได้ไปซื้อของไม่เดียวนี่ก็ไปซื้อลูกปืนมา
อ้าว คิดว่าไม่เปลี่ยนไง
ไม่รู้ไม่ได้
คิดว่าไอ้นี่เฉย เห็นไหมฉิวเลย
คันบนรถ
ปั่นฉิวเลยอ่ะ มา
เปลี่ยนลูกปืนหมดเลย
เอาจักรยานมาปอดเร็ว
ลูกปืนล้อไงเปลี่ยนลูกปืนล้อ
มา ขี่มาทางนี้มา
รั่วเปล่ะ
พี่เลล้อมันกระดกทุบล้อมันลงได้ไหม
มันจะหักก็ดี
เอาเหรอ
อย่างนั้นแหละมันจะได้เป็นไวๆได้เอาล้อออก
ขี่ยงโยยงโยงอ่ะเอาปั่นนี่เนาะปั่นให้แม่ดูดิ ปั่นเลย หนูเป็นคนงัดมันเองอ่ะงัดให้มันกระดกอ่ะ ปั่น
แล้วถ้าเอากลับไปมันก็จะหักเพราะเหล็กมันบาง
เอาปั่น ปั่นให้มันแรงๆหน่อยดิ
ขึ้นเนินเว้ย
เอ้ยนั่นเห็นไหม
นั่นแหละแล้วมันก็จะแบะลง
เฮ้ยมันเป็นงั้นวะ
ตัวมันหนักอ่ะ
เฮ้ยมันเอียงอยู่แล้วอ่ะพี่เล
ก็เหล็กมันบางมันจะหักแล้ว
เอาเหรอ อ้าวโน่อย่างนี้ต้องเอาล้ออื่นใส่ดิเนาะ
ต้องซื้อล้อใหม่อ่ะ
เออต้องซื้อล้อใส่ใหม่ โน่ปั่นดิ เอียงไปหมดแล้ว
ตัวมันใหญ่มันก็งออ่ะ
น้ำหนักคนมันเยอะมา ปั่นไปเลย ปั่นไม่ได้ ปั่นไม่ได้พี่โน่ปั่นจักรยานไม่ได้จีจี้
แม่จะมาทำไม
ปั่นไปดิโน่ปั่นกลับมาโน่ก็เถิบขึ้นมาอีกดิ เฮ้ยล้อเก่าไปไหนวะล้อค้ำตั้งหลายอัน
เนี่ยขี่แบบนี้ไม่เป็นนะ
เออ
มันต้องใช้ล้อเนี่ย
ไอโน่มันใจเสาะ ไปดิโน่ปั่นดิจีจี้ไปเอาของจีจี้มา นาว่าปั่นฉิวเลยเห็นไหม
ไม่เอา มันปั่นมันเป็นแต่น้องปั่นไม่เป็น
อ่ะไป เอาปั่นแล้ว นาวามาแล้วเนี่ย
อย่าชนนะเพื่อน
เฮ้ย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 โหยกล้อด้วยเป็นไงเป็นไง
รถแข่งไง
ยกล้อด้วยเป็นไง
โอ้ยหมู อย่าไปชนหมูสิไอ้นาวาขี้แตก
เนี่ยจีโน่พูดดีๆ พูดไม่พูดงั้นน่ะ
เมื่อกี้มันตะแคงแบะเลย
หยุด
ตัวมันใหญ่
เอาจีโน่เทิบรถมารถมาเร็วเร็ว แอบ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 
โอ๊ย
ไปนู่น
อ้าวไปนู่นแล้วอ่ะ ทำไมไม่เอานี่
พอละ ปั่นจักรยานก่อนจีโน่ bye bye ก่อนจีจี้ bye bye เร็ว bye bye เร็วจีจี้ ไปละลากันด้วยภาพนี้ bye bye กันดีกว่า
ได้เลิกมา